ดื่มนมอะไรหอมมันอร่อย
ต้องนมดูมิว
ดื่มนมอะไรสารอาหารเต็มแก้ว
ต้องนมดูมิว
แก้วละ8 บาท
โอ้
แก้วละ8 บาท
ว้าว อร่อย
คุ้ม
อร่อย
คุ้มคุ้มดื่มนมดูมิวอร่อยคุ้มที่สุดต้องลองต้องลอง
ลองเลยดูมิวรสวานิลา อร่อยคุ้มสารอาหารเต็มแก้ว
ต้องนมดูมิว ดูมิวสารอาหารเต็มแก้ว อร่อย คุ้ม ดูมิว
Mẹ yêu cách con lớn khôn mỗi ngày, mẹ sẽ bên con cùng Enfagrow A cộng. Cho con dưỡng chất vàng MFGM và DHA, hỗ trợ phát triển trí não tốt hơn cả về tư duy và cảm xúc. Mẹ tự hào nuôi con thông minh, dạy con tình cảm.
เด็กที่อยากโตมาทางนี้ ดื่มนมดีจัง วิตามินดีมิลสารอาหารมากมายที่ดีจังต่อร่างกาย มีวิตามินดีและแคลเซียมสูง
ดีจัง ดีจริง โตแน่ๆฮะ MT คืออะไรอ่ะ
อย่าให้ความคิดหยุดคุณไว้ หลุดออกจากกรอบจินตนาการเดิม สู่โลกที่สร้างทุกสิ่งได้อย่างใจนึก พาคุณไปได้เหนือจินตนาการ ให้คุณได้เชื่อมต่อกับคนทั้งโลก โลกใบใหม่ที่ไปถึงได้ด้วยเทคโนโลยี เพราะ NT ทุกสิ่งเป็นจริงได้
โอเค
สร้างอนาคตด้วยเทคโนโลยี Next Through Technology
คำว่าบ้านสำหรับผม ความภูมิใจครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนผมก็ทำเพื่อตัวเองแหละครับ แต่พอมีครอบครัวแล้ว วิธีคิดมันเปลี่ยนไป ผมทำเพื่อครอบครัวครับ ถ้าอยู่บ้านก็อยากมีความเป็นส่วนตัว เพื่อใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่ ความสำเร็จที่แท้จริงคือทุกคนได้อยู่บ้านที่มีความสุขอย่างภาคภูมิใจ ดีที่สุดคือใช้ชีวิตในแบบที่รัก
Grand Britannia, the pride of living. Britannia, craft a life you love.